สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องบอเบียดัมซิ่งนะคะ ทำงานครอบครัวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ ลูกน้องไม่มีนะคะ ป๋าขึ้นไปตัดเองเลย โอ้โห อู้ ขาดแล้ว <laughs> ขาดตั้งแต่เมื่อไหร่
เล่นข้อเว้ย ได้
ชึบ เรียบร้อย
เดี๋ยววะ นี่นะทุก
ป๋าบอกให้เอาไปไว้ข้างนู้นนะคะ
ไปอะไรจับ
พี่น้องเอ้ย ใส่เมียน จับน็อตจนว่ามือโพง ลูกน้องบ่มีนะคะ วังเสาร์เฮ็ดสองคน ใส่เมียขันน็อตจนว่ามือโพงเบิดนะคะ ขันไปขันมามันแน่นนะคะ ไม่ออก ป๋าเหลามา เอาแก๊สตัดเอาเลยค่ะ เสี่ยเบียร์ก็รอใส่เมียขันจนว่า เอ้ย มายกต่อนะคะ ยกแผงข้างมันออก ยกนี้ง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าตัดเนี่ยกว่าจะตัดเสร็จแต่ละตัว ยัง ยังไม่ขาด ชึบ โอ้ โอ้ โอ้
เอาไปหัวลากไป
นี่ก็ทีมงานป๋าเหลานะคะ แกมาเล่นด้วยก็ถือโอกาสได้ใช้งานแกเลย <laughs> ไม่ใช่ลูกน้องนะคะ แต่ว่าแกมาเล่นกับป๋า ถือโอกาสได้ใช้ ได้ใช้ประโยชน์นะคะ โอ้ มันติด เรียบร้อยนะคะ เหลือข้างหน้า ซีเวียบอกว่าให้ไปกลับรถมานะคะ
ฮะ นี่ก็เอาบาหลังแล้วก็ข้อข้างลงนะครับเหลือบาหน้านะครับ โอ้ เหลือบาหน้าครับทรงก็โอ้คือรถขาดสารอาหารเลยเว้ย รถปอลิโอวะ ใส่เบิดใส่เบิดเลย เดี๋ยวจะกลับเอาหัวมาครับมาตรงนี้จะได้ยกลงกองไว้ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าของเขาจะเอาไปด้วยไหมหรือว่า จะลดหย่อนราคากันก็ว่ากันไปครับ โอ้ ทรงดีนะทุกคน ถอด ข้อกันแล้วก็ ทรงเดิมๆครับ แน่ ยังนิ่มไหมวะละ
จะหนาน้อยเดียวนะ
อืม บอกว่าแนวซื้อเลย เออ อยากจับเลยอ่ะ ไปไหนคือวะ <laughs> สุดยอด นี่ มาทานครับ โอ้ทรงสวยมากครับ กระบะมันยังใหม่อยู่ครับ รอครับ ครับ อ่ะก็ ถอดเสร็จแล้วครับบาหน้าก็ถอดแล้ว เดี๋ยวจะลองยกดำแล้วก็ จะได้ทำฝาท้ายนะครับนี่ เติมไฮดรอลิกแล้วครับ ไฮดรอลิกขาด เสียงอย่างนิ่มเลย มาฐาน โอ้ น้ำมันบ่พ่อบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งน้ำมันก่อน ยกซ่าๆมันพออยู่ครับแต่ว่ามันเป็นฟองครับ มันไล่ลมยังไม่ได้ เออ ซ่าๆเออ มันต้องยกช้าๆครับยกเร็วไม่ได้ นี่อู้ดำชันนะครับ ปัด คุณอ่ะ ดับ โอเคครับพี่น้องนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ มาตรฐานมากครับ เยี่ยมเลยนะครับนี่ ก็ จัดให้ครับลูกค้า จะเอาไปโอนนะครับไปโอนก็ พี่กล้วยเกเรียน เราก็ต้องยกคอกลงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาลง มัน โอนไม่ได้ครับ โอนไม่ได้ขนส่งไม่ให้นะครับนี่ สุดหล่อ อย่างจ้าบเลย ถอดบาร์ถอดกล่องอ้อยออกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แจ่มๆเลยพร้อมใช้มากครับคันนี้ ใครเอาไปใช้งานนี่ใช้ยาวๆเลยรถเอ่อช่วงล่างมันเต็มครับช่วงล่างมัน สมบูรณ์ครับสมบูรณ์มากหัวเครื่องเกียร์ช่วงล่าง แจ่มเลยนะครับคันนี้นะครับ ถือว่ามาตรฐานดีนะครับ บง บงบอกดำสวยครับนะครับ เอาโอเคครับเราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ